ที่พระพุทธเจ้า
เพราะผมยังไม่นั่ง
เทศให้หลานท่านฟังหลานของพระสารีบุตรหลานพระสารีบุตรท่าน ท่านเก่ง ท่านว่า ไม่มีใครสู้ได้ ท่านว่าในโลกนี้อะไรแล้วก็ไม่ ถูกใจไม่ชอบใจกับท่าน พระพุทธเจ้าก็เลยว่าทำที่ท่านว่าท่าน ไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ไม่ควรที่จะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านชอบใจพระพุทธเจ้าถามกลับ ท่านก็ได้สติ พอฟังธรรมพระพุทธองค์ เทศจบพระสารีบุตรนั่งถวายงานพัด หลานชายของท่านได้บรรลุเป็นพระโสดาบันท่านพระสารีบุตรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นวันที่ อะไรเต้นตอบอะไรนะแม่
วันที่สิบสี่
เนี่ยมันยังรู้หรือเปล่านี่ท่านเพิ่งลงไปที่วัดเวฬุวันที่พวกเราไปเป็นวัน มาฆบูชาแล้วก็เป็นวันตะวันบ่ายที่วันจตุรงคสันนิบาตนี่แหละ ที่ว่าพระพุทธเจ้าสถาปนาหรือว่าให้พระโมคคัลลาสารีบุตรแต่พระสารีบุตรนี้ เมื่อได้รับ เอหิภิกขุและได้สิบห้าวันถึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แต่พระโมคคัลลาได้เจ็ดวัน แต่บริวารของท่านสองร้อยห้าสิบนั้น บวชวันนั้นก็ได้บรรลุอรหันต์กันในวันนั้น คนทั้งหลายเลยว่าทำไมผู้มีปัญญามากจึงได้ตรัสรู้หรือว่าได้บรรลุธรรมชาติกว่าคนอื่นองค์อื่น เพราะท่านใช้ปัญญามากกว่าคนอื่นแต่พอได้บรรลุความแตกฉานของท่านถึงมากกว่า บรรดาสาวก คือสาวก อัครสาวกบารมีญาณมันต้องพร้อมกว่าทุกทุก ด้าน เนี่ยนี่แหละเรียกว่าถ้ำตรงนี้แหละเรียกว่าถ้ำโมกสารีปุตตะ พระโมคคัลลาพระสารีบุตรถ้ำสุกรคตา ถ้ำปากสุกรก็ไม่ผิดเรียกว่าถ้ำสุกร เพราะฉะนั้นพวกเรามาถึงว่าถ้ำที่ ปัญญาเลิศทุกของเราทั้งหลายก็อยากได้อยากรู้อยากเห็นอยากมีปัญญาเพื่อจะ รู้ล่วงบรรลุ ถึงฝั่งแห่งความพ้นทุกข์ จึงได้มากราบไหว้และนึกถึงบารมีญาณของ ท่านพระอัครสาวกเบื้องขวาคือพระสารีบุตร จึงได้มากราบมาไหว้ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลของพวกเราทั้งหลาย เมื่อรู้ประวัติความเป็นมาถ้ำตรงนี้ได้จะได้ กราบนมัสการพระรัตนตรัยและจะได้มาสวด พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ต่อไปนะ
ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทู เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก
พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆังสรณัง คัจฉา มิ